พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง การนับถือพระพุทธศาสนาของคนไทยทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชน เพราะพระพุทธศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีศีลธรรม มีพุทธศาสนิกชนตัวอย่างหลายท่านที่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง เช่น สมเด็จพระมหินตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระประวัติ สมเด็จพระมหินตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระราชสมภพเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ในวัยเยาว์ พระองค์ได้ผนวชเป็นสามเณรเพื่อทรงศึกษาหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาตามโบราณราชประเพณี ก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปทรงศึกษาทางด้านการแพทย์ยังมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกา พระองค์ทรงเป็นต้นราชสกุลวงศ์มหิดลณอยุธยา ทรงมีพระโอรสและพระธิดารวมสามพระองค์คือ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด สาม พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พระกรณียกิจ พระบรมราชชนก ได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งจะเห็นได้จากการที่พระองค์ทรงนำความรู้ทางด้านการแพทย์มาพัฒนาการแพทย์ของไทย รวมทั้งประทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสนับสนุนกิจการของโรงพยาบาลศิริราชให้มีความเจริญก้าวหน้า พระองค์จึงได้รับการเฉลิมพระเกียรติคุณอันไพศาลด้วยพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และถือว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี ซึ่งตรงกับวันสวรรคตของพระองค์เป็นวันมหิดล